Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ โคโรราครอส จี อาร์ Sport Essence Expert Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ผสมสารปรับผ้านุ่ม
กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาที่หลังบ้านนะฮะเราก็มีสวนนะครับไว้เตรียมรับการออกเหงื่อของพวกคุณนะฮะออกกำลังกายกันอย่างเต็มที่กับเกมที่เตรียมไว้แล้วนะครับตอบโดนโยนแต้ม และวันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่า เหล่าเซเลบที่มาในรายการของเราวันนี้ทุกคนจะต้องกลับบ้านไปพร้อมกับอุปกรณ์ปลูกผักและก็ไมโครกรีนจากเอโกรพลัส
มันดียังไงฮะ
อัน อันนี้ทำงานยังไงครับท่านพันลง ท่านแต่งตัวมาไม่รู้จะเรียกยังไงดีท่านพันลง
เชิญตรงนี้ฮะ
ก่อนอื่นนี่เป็นผักที่ปลูกจากเครื่องนี้เหรอครับ
นี่ เขาเรียกว่าการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกอันนี้เครื่องนี้มหัศจรรย์มากครับเป็นเครื่องปลูกนวัตกรรมการเกษตรแบบใหม่เลยนะฮะ
ยังไง
นี่นะฮะคุณอยากกินผักอะไรคุณบอกนะฮะนี่เป็นการที่ใช้ระบบน้ำนะฮะนี่ระบบควบคุมทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นความชื้นนะฮะค่าคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าอุณหภูมิ คุณอยากกินอะไรนี่คุณอยู่ในบ้านมันเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ผมให้คุณคนละเครื่องเลย
เดี๋ยวเอาไปคนละหนึ่งเครื่องเลยนะครับขอบคุณมาก
สุขภาพดี
อ้าว ต่อไปซีเรียสจริงจังกับการแข่งขันนะฮะคุณครูเริ่มก่อนเลยนะ สามสิบอันดับจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดมีจังหวัดอะไรบ้างเริ่ม
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชถูกต้องไปไปเลยไปเร็วเร็วเร็วโยนให้ลง
ไปไปไป
ไป คนต่อไปคุณเกรซใคร
เชียงราย
เชียงราย ถูกต้องไปโยน ไป จังหวัดอะไร
เชียงใหม่
เชียงใหม่ถูกต้องไป เยี่ยมมาก เยี่ยมมากมาแล้ว จังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่น ถูกต้องโยนให้ลง อ้าวอ้าว
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีถูกต้องไป
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีถูกต้อง ไอ้เอาต้องสวบต้องสวบ
สกลนคร
สกลนคร มีไป โอ้โห โอ้โหสามคะแนน บุรีรัมย์บุรีรัมย์ มีไป
นครสวรรค์
นครสวรรค์มี โอ้โหมาจะเอาสามแต้ม
อุดรธานี
อุดรธานี ได้ได้ โอ้โหแบบ เอ้ยเอ้ยสามคะแนน
สงขลาค่ะสงขลา
สงขลา มี
นครราชสีมา
นครราชสีมา มีเอาให้ลงเกรด น่านน่าน จังหวัดน่าน มี สามคะแนน
ชัยภูมิชัยภูมิ
ชัยภูมิ มีเอาละอันนี้แหละ เออ หมดเวลา เก่งมากเฮ้ยพวกคุณนี่แม่นจริงๆตะกี้โยนไปนะครับได้ไปทั้งหมดเก้าคะแนน
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง กูเอาไม่ลงสักอัน
โยนลงสามคะแนนไปสองทีและที่เหลือลงหนึ่งคะแนนด้วยนะฮะตอนนี้นำอยู่ยี่สิบแปดคะแนน เรามาเปลี่ยนทีมกันครับเรามาดูทีมห้องขอไข่กันบ้างอ่ะห้องขอไข่ลงมาครับ
ครับ
เล็งไปก็เท่านั้นกูบอกเลย
นั่นระดับนักเรียน
ครับ
แต่นี่คือระดับผอ ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
อ่ะหมวดของพวกคุณนะครับคือหมวดสามสิบเอ็ดอันดับจังหวัดที่ชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ โอ้โห
ขอบขอบรอบๆเยอะแยะเลยเอาเอาชายแดนทั้งนั้นเลยข้างล่างก็มีข้างบนก็มีข้างๆก็มี
นี่ยากกว่า
มีจังหวัดอะไรบ้างพร้อมนะเราเริ่มที่ผอ.ก่อนเลยครับ จังหวัดอะไรครับ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีถูกต้อง นี่นะนี่นะ
เชียงรายเชียงราย
เชียงราย เออเออ
โอ้ยยะลายะลา
ยะลา
ใช่ปะวะ
ยะลามียะลามี
เนี่ยยะลามีเห็นไหมล่ะ
เออ เออ
น้องหนองคายครับ
หนองคาย โอ้โหเราสามคะแนน
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน อ้า อ้า
บึงกาฬ
บึงกาฬ
ทำไมเขาลงหมดเลยวะ
โอ้โหนี่เดียว
นครพนมค่ะ
นครพนม มี เกือบแล้วเร็ว
ระนองครับ
ระนอง โอ้โห
สระแก้วสระแก้ว
สระแก้ว โอ้โห เกือบได้ จังหวัด
มุกดาหาร
มุกดาหาร
ตากค่ะตาก
ตากจังหวัดตากมี
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ไอพี่บอยเก่งจังวะ
นี่นะนี่นะ สุรินทร์ สุรินทร์ มี เออ
ภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ตเป็นเกาะไม่ใช่
ติดกับอันดามัน
ประประจบประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์ติดกับชายแดนมี
ชุมพรครับ
ชุมพรหมดเวลา เรียกได้ว่าเขาเบิกเลิกมาอย่างแรงมากออกล้อฟรีเลยฟวบฟับสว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 บนะฮะพอมาหลังๆเริ่มหาจังหวัดที่ติดชายแดนยังไม่ค่อยได้นะฮะก็ทีมของผอ.นะครับได้ไปทั้งหมดแปดคะแนนนะครับตามอยู่ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบแปด
เฮ้ยยังได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
เดี๋ยวเรากลับมานะครับมาดูกันครับว่าผอ.หนึ่งหรือว่าครูไอซ์คนไหนจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตนะครับเราเตรียมเกมมาแล้วนะครับอีเมโลดี้ดูโอสักครู่เดียว
ค่ะสำหรับเกมตอบโดนโยนแต้มนะคะ เกมนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ท็อปนะคะ ที่โยนลงแต้มนะคะ แล้วก็พี่อเล็กนะคะที่โยนได้สามแต้มนะคะทำให้ทีมเราเนี่ยชนะอีกแล้วค่ะ ยังไงเนี่ยครูไอซ์เนี่ยก็น่าจะได้เข้ารอบแจ็คพอตแน่นอนค่ะ